หนึ่งไป
ไป
เอ้
เอ้
ยโคตรสวยเลย
ยรอบนี้สวยสัตว์เลย
เฮ้ยออกก่อนออกก่อน ระวังระวังระวังตาย
เย้
ระวังระวังระวัง
ระวังตาย
โอเค
อันตีเลยอันตีเลยอันตีเลย
ได้ละ
อันตีมาไป
อันตีเลยอันตีเลย โอ้
โอ้โห
ทัน
โห
ทีเดียวแตก
โอเค
3 2 1กดกดกดไป
กดแล้ว
ไปแล้ว
มาดู damage มาดู damage โอ้ยมันจะต้านอะไรขนาดนี้เราเลขเราถี่จัดนะ
เลขถี่เยอะๆโอ้โห
ตี Skirk เราเลขถี่มาก
คนหรูคนรวยนะคะโอ้
โอ้ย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 
มาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เร็ว3 2 1ไป
อันตี
ไปทุกคนเอาไป
ไปแล้วโอเค
เปิดสิเปิดสิ
มาเปิดแล้วเปิดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่แล้วเอาดวงแดง
เอา
โอเค
โดนสวบโดนสวบโดนสวบไอ้เหี้ยโอ้ยเอาโม่ฮะ
ไป
เอา
ไปแล้ว
โอ้โห เดินอันตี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 
อันตีมา
ปังโอ้เขา
โอ้โหเขาบอกอ่ะ
โอ้โห ไม่มีอะไรจะถามแล้วนะ
โอ้โห
โอ้เด้งเด้งสูงมากเด้งสูงมากพยายามซับตีอยู่แล้วจังหวะนี้โอ้โหไปแล้ว
โอ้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  ไปไหนดิ
ตะกองเราอะโอ้ Skirk
โอ้โหสกอร์ของเรา
มึงมองไม่เห็นเลยนะ
ไอ้เหี้ยจังหวะนี้ประวัติบ้านเรียบร้อยตายสองอันเซ็ต
เออ
ตายสองอีกแล้วอะไรวะ
ปักปักปักโอ้โห เกือบ
โอ้ย
เก่าๆนิ่งเลยเมื่อไหร่จะมานานเหลือเกินเรียบร้อยกูแตก
เชี่ย เอามึงตายก็มา
อ๋ออีเก่าๆเพิ่งปักวาร์ปอีเหี้ย ไหล
มา
ไป3 2 1อันเตะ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  โอ้โห
ปักปักปักเอาแข็งมาดีเลยสัตว์
ไปมา3
ไป
2 1อันเตะเตะเตะ
ตีไปแล้ว
ตีมาเขา
ไป
มา
สเกิร์ตโอ
แล้ว
โอ้โห
้ย อันเตะทุกคนไป
ไปเรียบร้อย
ไป
โอ้โหปากพี่ตีโอ้ดอกไม้น้ำแข็งไอ้เหี้ย
โอ้ แอนเดียน ไม่เป็นไรมา
สามารถรับชมคลิปได้ด้วยผ่านทางช่อง YouTube ขำอร่อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดด้วยนะทุกคน